สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเฉลยข้อสอบนะครับ ซึ่งเราจะซึ่งเราสอบไปแล้วไม่ใช่จะนะแต่ว่าจะมีส่วนของ หก สี่ ตกค้าง ซึ่งจะไปสอบในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นให้พวกเราจัดการเตรียมตัวนะครับ รูปแบบก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกัน อันนี้เป็นส่วนของเงื่อนไขสัญลักษณ์ แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับมีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ก็คิดว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่เราสอบก็อาจจะมีส่วนของตรงนี้ สิบ ข้อนะครับ ผมไม่อยากจะให้พลาดนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูว่าวิธีการเราจะทำไง แต่ว่าในส่วนของพื้นฐาน ถ้าใครยังไม่ได้พื้นฐานลองไปทบทวนนะครับ อาจจะเป็นคลิปเก่าๆของผมนะครับ ที่เขียนว่าเป็นพื้นฐานเงื่อนไขสัญลักษณ์หรือว่าเป็นคลิปของคนอื่นก็ได้แล้วแต่ว่าเราถนัดตรงไหนนะครับ พยายามอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่คุณจะได้นะครับ ก็คือส่วนของเงื่อนไขมี สอง บรรทัดหรือว่า สอง เงื่อนไขนะครับ แล้วก็เขากำหนดว่าทุกตัวแปรมีค่ามากกว่าศูนย์นะครับ อันนี้คือข้อกำหนดไปเลยทุกตัวแปรมีค่ามากกว่าศูนย์ซึ่งบางครั้งบางปีนะครับ อาจจะมีส่วนของเงื่อนไขสัญลักษณ์ที่อยู่ในลักษณะของการบวกกันนะครับ หรือว่าเป็นเศษส่วนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คลิปต่อไปจะหรือว่าคลิปเก่าๆลองไปสืบค้นดูว่าผมจะมีวิธีการให้พวกเรานะครับทำข้อสอบนะครับ มีสองเงื่อนไข แล้วก็คุณต้องหาข้อสรุปจากเงื่อนไขทั้งสองนะครับ ว่ามันให้ข้อสรุปยังไง ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเจอลักษณะที่มันเป็นถูกทั้งคู่ก็เลือกข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าผิดทั้งคู่ก็เลือกข้อที่สองนะครับ ถ้าไม่แน่ชัดทั้งคู่เลือกข้อที่สาม แต่ว่าถ้าข้อหนึ่งและข้อสองไม่เหมือนกันก็เลือกในข้อที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นมาจะเริ่มทำข้อสอบเลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอลอกในส่วนของเงื่อนไขนะครับ ผมก็ไปในส่วนของหน้าถัดไปนะครับ อันนี้คือเงื่อนไข คราวนี้นะครับ วิธีการทำเงื่อนไขก็มีหลากหลายวิธีนะครับ หลายคนก็บอกว่าถ้าไม่งงนะครับ คุณก็เปลี่ยนเงื่อนไขเลยไม่ต้องลอกใหม่นะครับ แต่ผมถนัดในการลอกใหม่แล้วกัน เพราะฉะนั้นผมขอลอกนะครับ ด้านบนจริงๆไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องหมายที่เออไม่มากกว่าไม่น้อยกว่านะครับ ก็ไม่ทำอะไรนะครับ อาจจะไม่ลอกใหม่ก็ได้นะครับ แล้วบอกย้ำอีกนิดนึงว่าส่วนของเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เวลาเราทำนะครับ หาข้อสรุปเราก็จะมองเฉพาะในส่วนของที่เกี่ยวข้อง ส่วนไหนไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องเอามาคิดนะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำอย่างแรกก็คือเปลี่ยนเครื่องหมาย นะครับ เราจะไม่พูดไม่มากกว่าและน้อยกว่านะครับ บางคนก็ว่าอย่างที่บอกนะครับ บางคนบอกว่าโอเคไม่อยากลอกให้งงนะครับ ก็ตรงนี้เครื่องหมายไม่ก็คือเปลี่ยนสลับกันไปนะครับ ก็ลอกไปตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ทิศทางไปตรงข้ามนะครับ ก็มาประมาณนี้เลยไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ก็ใส่เข้ากับไป บางคนก็บอกว่าถ้าลอกก็อาจจะงงใช่ป่ะนะครับ ว่าประมาณไหน แต่ผมบอกที่ที่ผมบอกแล้วว่าผมถนัดประมาณลอกนะครับ ผมขอลอกแล้วกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าปลายแหลมนะครับ เราจะไม่พูดมากกว่าน้อยกว่า เราจะพูดในลักษณะของปลายแหลมชี้ไปทางไหนนะครับ ไม่นะครับ ปลายแหลมไม่ทาง G ก็ฝั่งตรงข้ามก็ชี้ไปตรงข้ามนะครับ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็ใส่เท่ากับไป นะครับ เช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ ปลายแหลมชี้ไปทางด้าน E นะครับ ถ้าไม่ทางนั้นก็ชี้กลับมาเป็นด้านนี้นะครับ E แล้วก็เท่ากับ D ก็ ลอกมานะครับ แต่ว่านี่คือผมทำบน iPad นะครับ เวลาคุณทำจริงคุณก็ อาจจะต้องลองดูในพื้นที่นะครับ ถ้าใครที่สอบเอ่อ ส่วนของกระดาษที่เราสอบกระดาษวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย คุณก็หาพื้นที่ในการที่จะทำทดนะครับ แต่ว่าถ้าใครสอบ หกห้า ที่สมัครกันไปแล้วนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะสอบประมาณกรกฎาคมคุณก็มีกระดาษทด เพราะฉะนั้นคุณต้อง บริหารจัดการให้ดีนะครับ ผมขอ Copy ในส่วนของตัวที่ผมได้แปลงนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างแรกที่เราทำก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ ขอทบทวนอีกทีอย่างแรกที่เราทำก็คือเปลี่ยนเครื่องหมาย นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายที่ ไม่มากกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ อย่างแรกที่พวกเราต้องทำนะครับ อันเดี๋ยวขอเลื่อนนะครับ ตัดไทยนะครับ เลื่อนไปใช้ ในส่วนของการหาโจทย์ครั้งต่อไปนะครับ ตัดลอกนะครับ วางครับผม ติดเครื่องหมายนี้มานะครับ ดูสิผมจะลบออกหรือเปล่า โอเค ขอลบออกนะ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่อยากทำอย่างแรกนะครับ ก็คือโจทย์ถาม D กับ A เพราะฉะนั้นเราจะมองที่ D กับ A นะครับ แล้วก็ทั้งสองตัวมีตัวเชื่อมก็คือตัว B นะครับ ตัวเชื่อมตัว B นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองที่ตัว เอ่อ D กับ A นะครับ เพราะฉะนั้นลอกด้านบนก่อนนะครับ อันนี้คือทำเงื่อนไขด้านบนก็คือเราก็ลอกมาเลย B นะครับ มากกว่า A นะครับ แล้วด้านล่างนะครับ ตัว D อยู่ตรงไหน นะครับ D ก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ผ่านด้วยตัว E นะครับ E เท่ากับ D จริงๆจะลบเลยหรือไม่ลบเลยก็ได้ ถ้าคุณไม่งงคุณก็ลอกไปเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่านะครับ ด้านล่าง ตัว E อยู่ด้าน B ใช่เปล่านะครับ แล้วก็ปลายแหลมชี้มาทางส่วนของตัว เอ่อ B นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยอย่าลืมนะครับ แล้วก็เท่ากับ D ไป นะครับนั่นคือสิ่งที่ทำเราก็สามารถยุบรวมเลยได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้ามี เอ่อน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับอันนี้ส่วนเครื่องหมายเท่ากับเราตัดทิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรายุบรวมในส่วนของตัวนี้ก็คือเหลือ D นะครับ ลูกศรไปในทางทิศทางเดียวกันยุบรวมได้เลยนะครับ ก็ A นะครับเหลือ D เอ่อกับ A นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าผมให้มองนะฝั่งฝั่งซ้ายมือ D เหมือนกัน ฝั่งขวามือเออฝั่งขวามือ A เหมือนกันคราวนี้ปลายแหลมนะครับ ด้านบนปลายแหลมชี้ทาง D นะครับ ด้านล่างปลายแหลมไม่ได้ชี้ทาง D เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไงครับผิดนะครับ อย่างแรกผิดนะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับ อันที่สองขอเปลี่ยนสีนิดหนึ่งนะเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้ว เราจะมองที่ E กับ A นะครับ ก็อยู่คนละบรรทัดเหมือนกัน นะครับ ก็ลอกมาเหมือนเดิมด้านบนนะครับ E กับ A ใช่ปะ ด้านล่างส่วนของตัว E E <coughs> อยู่ติดกับส่วนของตัว B เลย นะครับ ก็ E ก็คุณก็วาดมานะครับ แล้วก็ด้านล่างก็คือเป็นไงครับ ปากกว้างมาทางส่วนของตัว E นะปลายแหลมที่ทาง B ลูกศรไปทิศทางเดียวกันยุบรวมได้เลยนะครับ เราจะยุบ ตัว <coughs> เกินมาทิ้งไปนะครับ ย้ำนึกมั้งยุบมาทิ้งไปก็เหลือ E กับ A นะซ้ายมือเหมือนกันขวามือเหมือนกันนะปากกว้างมาทาง E เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถูกนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ อันหนึ่งเป็น ผิดอันหนึ่งเป็นถูกนะครับ อันที่มันเป็นไงครับ แตกต่างกันเราก็เลือกในข้อที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณกาคุณก็กาข้อที่สี่นะครับ นั่นคือสิ่งที่ เราต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเลื่อนไอ้ส่วนของเงื่อนไขที่ผมทำไว้แล้ว เพื่อใช้ในส่วนของตัว ข้อสองต่อไปนะครับ ขออนุญาตคัดลอกนะครับ มาส่วนของอันที่สอง ปึ๊บมาหรือยัง นี่หายไม่มา เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปใหม่นะขอคัดมาใหม่ ไม่ทำไม่แน่ใจว่าทำไมไม่มา แบบคัดนิดหนึ่งโอเคมาแล้วครับ คราวนี้มาทำต่อนะครับ ไม่เสียเวลาขออภัย เรามาดูคำถามต่อไปก็คือเป็นส่วนดู G กับ T นะครับ T ด้านอยู่ด้านบนนะครับ เชื่อมด้วยตัว A นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอตัดเลยนะครับ B กับ T นะครับ ยุบรวมมาเลยนะครับ ด้านล่าง ส่วนของ G อยู่ด้านไหนครับ G อยู่ด้านซ้ายมือก็วาง G ไปนะครับ ปลายแหลมชี้มาทาง B มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยุบรวมไปเลยได้ G มากกว่า T นะครับ G อยู่ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ แต่ด้านบนเป็นไงครับ จี ที เหมือนกันด้านเดียวกัน แต่ว่าด้านบนเป็นไง ปลายแหลมชี้มาด้านล่าง แต่ว่าด้านล่างเป็นไงครับ มันสลับกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือผิดนะครับ ส่วน สองจุดสอง นะครับ อย่างที่บอกว่านี้ผมเอาข้อสอบบนออนไลน์อินเทอร์เน็ตมานะครับ จะเห็นว่าเขาไฮไลท์ อย่าลืมจำได้เปล่าครับ ไฮไลท์ก็คือส่วนที่ โจทย์ก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าทุกตัวอักษรเป็นไงครับ ทุกตัวอักษรก็เขียนไว้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเป็นไงครับ มีค่ามากกว่าศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น C น้อยกว่าศูนย์ก็เป็นไงครับ ผิดแน่นอนเลย หรือว่าคุณจะทำก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าประมาณไหนนะครับ คุณจะทำก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะต้อง ไปทำในส่วนของตรงนั้นนะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับ เออนะครับ อันนี้คือศูนย์นะครับ ไม่ใช่ส่วนของตัว O เพราะเราไม่มีส่วนของ O มาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นผิดผิดอย่างที่บอกนะครับ ก็เลือกข้อที่สองนะครับ โอเค ขออนุญาตตัดส่วนของตัวที่ผมเลือกไปใช้ในข้อที่สามนะครับ ตัดไปอีกที อันนี้เราดู A กับ G นะครับ ก็อยู่คนละบรรทัดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จัดการ ลอกนะครับ ลอกเหมือนเดิมก็คือนะครับเชื่อมด้วย B ใช่ป่ะ นะครับ แล้วก็มี A ใช่ป่ะอยู่ด้านบน แล้วก็ด้านล่างดูที่ G ใช่ป่ะ คุณก็วาง G กับ B นะครับ อยู่ติดกันเลย ก็ปลายแหลมชี้มาทาง B นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เหลือเป็นไงครับ G นะครับ มากกว่า A นะครับ แล้วเป็นไงครับ เขาสรุปว่า A เท่ากับ G เป็นไงครับ ก็ผิดใช่ป่ะนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือ A น้อยกว่า G นะครับ หรือว่า G มากกว่า A อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปอันที่สองเราจะดูส่วนของตัว B และ D นะครับ ก็เช่นเดียวกัน นะครับ B และ D เอาอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับ B และ D คุณก็ B นะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับก็คือเท่ากับตรงนี้ไปเลยนะครับ D ไป เห็นว่าซ้ายมือเหมือนกันนะครับ B แล้วก็ D ฝั่งตรงข้ามนะครับ ปลายแหลมด้านบนเป็นไงครับ ชี้มาทาง D แต่ปลายแหลมด้านล่าง ชี้มาทาง B นะครับ เพราะฉะนั้นผิดนะครับ ผิดผิดก็เลือกข้อที่สองนะครับ อันนี้ในส่วนของข้อที่สามนะครับ ต่อไปไม่ให้เสียเวลาไปเลือกในส่วนของตัวข้อที่ ถัดมาเลยนะครับ ข้อที่ถัดมาก็คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ถัดมา อันนี้จริงๆไม่ยากนะครับ สำหรับครั้งนี้อาจจะเป็นแพทเทิร์นอย่างที่บอกมันมีสิบข้อ อันนี้อาจจะเป็นชุดแรกนะครับ ชุดที่สองอาจจะมีอะไรที่ยากกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไป ลองดูนะครับในคลิปถัดไป แต่วันคลิปนี้เพื่อไม่ให้ยาวเกินไป ผมก็จะทำแค่ส่วนของตัวชุดเดียวนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูส่วนของ G กับ E นะครับ จะเห็นว่าไม่ได้ข้ามบรรทัดเลย อยู่บรรทัดเดียวกัน แต่เมื่อไรก็ตามอย่างที่บอกว่าถ้าลูกศรเป็นไงครับ มันสวนกลางกัน อาจจะสวนทางกันประมาณนี้ นะครับ หรือสวนทางกันประมาณแบบอะไรครับ เอ่อแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันเนี่ยเราให้สรุปทันทีว่าไม่แน่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้น G กับ E นะครับ คุณจะเห็นว่า G กับ E เป็นไงครับ ลูกศรมันย้อนกันเนี่ยเราก็สรุปไปเลยว่าไม่แน่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้น G กับ E ไม่แน่ชัด ต่อไปมาดูส่วนของ A กับ G นะครับ A กับ G ก็ลอกมาเหมือนกันนะครับ B มากกว่า A นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นไงครับ ปลายแหลม ชี้มาทางส่วนของตัว B แล้วก็ G นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรวบรวมเป็น G นะครับ มากกว่า A นะครับ ก็คือเป็นไงครับ คุณจะเขียนสลับกลับมาก็ได้นะครับ หรือว่าใครไม่สลับแบบนี้ คุณก็รู้ว่าเป็นไงครับ ปลายแหลมชี้มาทาง A ทั้งคู่นะครับ ก็ถูกนะครับ หรือว่าคุณจะเขียนสลับให้มันเหมือนกันก็ได้ A G ใช่ป่ะนะครับ แล้วก็ปลายแหลมชี้มาทาง A ถ้าเกิดว่าคุณเอองงใช่ป่ะ อันนี้จะได้เหมือนกันในคำตอบ หรือว่าเหมือนกันเด๊ะๆก็คือถูกนะครับ ไม่แน่ชัดกับถูกนะครับ ไม่เหมือนกันเลือกในส่วนของตัวข้อที่สี่นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ขอก๊อปไปอีกทีแล้วกันกับส่วนที่ได้ทำไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ย้ายไปเป็นข้อสุดท้ายในข้อห้านะครับแป๊บนึงโอเคนะครับ B กับ T นะครับ B กับ T เราก็ยุบรวมไปเลยนะครับ B มากกว่าส่วนของตัว T นะครับ เพราะฉะนั้น B มากกว่า T แล้วก็สรุปว่า B เท่ากับ T เป็นไงครับ ผิดนะครับ ไม่ใช่นะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับ ส่วนของ ห้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวผมให้คุณคิดเอง เพราะมีติวเตอร์บางคนเฉลยแล้วก็เฉลยแตกต่างกับผมนะครับ คือเขาบอกว่า A มีค่าน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันนะครับ จากตรงนี้ที่เขาเขียนมานะครับ ที่เขาเขียนมาจะเห็นว่าเราลอกมาตรงนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ คือเขาสรุปแค่ว่า A มากกว่า T เนี่ย แล้วก็ A น้อยที่สุดมันก็คงไม่ใช่อะ เพราะ A มากกว่า T ยังมี T ที่น้อยกว่านะครับ คือเขาสรุปตรงนี้ว่าเท็จ อันนี้คือที่เขาสรุปนะครับ แต่ผมว่ามันน่าไม่น่าจะใช่ประมาณนี้นะครับ เพราะอย่าลืมว่ามันมีส่วนของตัว C ซึ่ง C ไม่เท่ากับก็สามารถแยกได้สองอย่างว่าเป็นไงครับ T มากกว่า C หรือ T น้อยกว่า C นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า A เราไม่เปรียบเทียบแค่ T แล้วเรามาเปรียบเทียบถึง C นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราก็บอกเลยว่าถ้า A กับ C เนี่ยก็เป็นไงครับ เอ่อ A ก็ไม่ได้น้อยที่สุดยังมี C แต่อย่าลืมมันมีส่วนของตัวนี้นะครับ A แล้วที่ลูกศรมันย้อนแย้งประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราบอกว่าสรุปแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในความคิดของผมนะครับ ผมสรุปในส่วนของตรงนี้มากกว่านะครับ สรุปว่าไม่แน่ชัดนะครับ ในส่วนของผมก็เลือกข้อที่สี่นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าบางคนก็เลือกในส่วนของตัวผิดเลย เพราะฉะนั้นอยู่ในวิจารณญาณของเราแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะเชื่ออะไรประมาณไหนนะครับ ขออภัยด้วยที่ไม่สามารถฟันธงนะครับ ขอให้คุณตัดสินใจฟันธงแล้วเลือกให้ถูกนะครับ ลองดูแนวคิดตรงนี้นิดหนึ่งว่าคุณจะเลือกใครยังไงตรงไหนนะครับ แล้วคิดว่าถ้าสนใจเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะเฉลยในรอบเช้านะครับ รอบเช้าที่เห็นหรือเปล่านะครับ ว่ามีอะไรที่เพิ่มเข้ามาครับ รูปแบบที่มันเป็น เศษส่วนนะจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันครั้งหน้าครั้งนี้นะครับ จะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านะครับ ผมได้ทำ YouTube ในส่วนของตัว เงื่อนไขสัญลักษณ์ที่ปูพื้นฐานนะ คือบางคนงงๆว่าเอ๊ะตรงไหนมาได้ไงวิธีการทำไงนะครับ ผมได้ปูพื้นฐานไปก่อน เดี๋ยวครั้งนี้จะ ว่าในส่วนของการเฉลยข้อสอบนะครับ แล้วคุณก็สามารถติดตามในส่วนของ Facebook ซึ่งใน Facebook เนี่ยผมก็ได้รวบรวมจากติวเตอร์ท่านอื่นเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ มี แนวคิดวิธีการที่หลากหลาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญเวลาคุณลงสนามสอบนะครับ หรือว่าคุณเตรียมตัวสำหรับ การทำข้อสอบเนี่ย คุณต้องฝึกด้วยตัวเองนะครับ อย่าเปิดดูเฉลย ฟังอาจารย์เฉลยนะครับ หรือว่าระหว่างที่เขาจะเฉลย คุณก็ลองหัดทำแล้วลองดูว่าเฉลยเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า เพราะเวลาคุณลงสนามนะครับ คุณต้องทำด้วยตัวเองในเวลาที่จำกัดนะครับ แล้วผมคิดว่าเงื่อนไขสัญลักษณ์ สิบ ข้อเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะให้คุณพลาดนะครับ อยากให้เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับ สอบให้ผ่านไปนะครับ คุณจะได้ผ่านไปในส่วนของภาคขอและคอตามลำดับนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้รับทราบด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามชม